จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าหรือใครลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเดินผ่านไป ที่คิดฝันไว้ที่ใจ จะยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ชีวิตเป็นดังบทละคร ที่ยอมให้ใครเขียนบทของเรา ชีวิตจะเป็นเช่นไร ก็ขอให้เป็นเพราะเรา เรื่องราวที่เรา ชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้
ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตนะคะ เพราะนั้นชีวิตเราสามารถลิขิตด้วยมือเราได้ค่ะ ดิฉันว่ามนุษย์บนโลกใบนี้ไม่มีใครสามารถเลือกเกิดได้ แต่มนุษย์อย่างพวกเราสามารถเลือกที่จะเป็นได้ในธุรกิจแอมเวย์ค่ะ ดิฉันอุทัยเชื้อคำเนียกล่าวสวัสดีค่ะ